บุยบุย อันนี้ว่าเขาเรียกว่าอิหยังวะ สามอย่างรวมกันครับผม เขาเรียกว่าสามเหลือง ก็ไม่ใช่สามเหลือง <laughs> เขาเรียกว่าสามเกลอครับผม จะมีเกลอหนึ่งเกลอไข่ เกลอสองเกลอแม่เป้ง เกลอสามคือเห็ดปวกน้อยครับ โอ้ย จะได้ความคิดมาใส่ ไม่ใช่สามเหลืองนะครับ ถ้าสามเหลืองจะเป็นสามเหลือง มีใครบ้างสามเหลือง สามเหลืองหนึ่งจะเป็นหลวงพี่ตาม สามเหลืองสองหลวงพี่ลินครับ สามเหลืองสามหลวงพี่จ่อง <laughs> ขออนุญาตหยอกนะครับหลวงพี่เนาะ เนาะ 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 รักนะหยอกหยอกครับ รักจะดอกยิงหยอกเจ้าเล่นครับผม นี่แหละครับเนาะ นี่ครับผมมันจะมีอย่างว่า เรียกว่าเห็ดปวกน้อยนะครับเนาะ ผู้สดสมน้อย เห็ดที่สองคือไข่หำ โอ้ ไม่ไข่มดแดงครับผม นี่ละโลละ 300 บาท ขาดทุนแต่ไม่ขาดใจครับผม ผมขายขีดละ 30 บาท โอ้ย ถูกจะตายครับผมนี่ โอ้ย ไม่อยากบอกอย่างแบบไม่ พูดมากเจ็บคอ โอ้ย เจ็บคอครับผม อันที่เรียกว่าเลือกอันอย่างว่าเกลอสุดท้ายเกลอที่สามนี่ครับนะ แม่นว่า ผมว่าผมจะเกลอ สองเกลอ เอ้า ผมจำไม่ได้ครับผม นี่แหละเขาเรียกว่าเฒ่าแต่แข้วแอวยังดีโว้ ความจำฉันสั้นแต่รักฉันยาวผม นี่จะเป็นเรียกว่าแม่เป้งครับ ไม่ใช่แม่เต็งหรือแม่อะไรทั้งสิ้น เฮ้ย ไม่ใช่เต็งแม่หรอก อันนี้จะเป็นแม่เป้งครับผม โอ้ย บางเนี่ย บางเนี่ยมันจะสีเสีย โอ้ มันจะแกงแซ่บผมเนี่ย โอ้ย โตมันเนี่ย นี่ครับ มันจะขะ โอ้ นั่นเหี่ยหรอ โอ้ แบบ โอ้ย หามไว้กิน เดี๋ยวขอชิมครับ อร่อยดีครับ อร่อยดอยครับผม อย่างไม่ต้องใส่รสดี ไม่ใส่ผงชูรสยำมากมายครับ กินในก็แซ่บครับผม เพราะเป็นแม่เป้ง นี่ครับผม สามอย่างรวมกันครับผม นี่ละ อันนี้ขีดละ 30 บาทนะครับ โลละ 300 300 ขาดตัวแต่ไม่ขาดใจ อันนี้เห็ดปวกน้อย ถ้าเป็นเห็ดปวกใหญ่โล 300 เหมือนกัน อันนี้แม่เป้งถุงละ 20 บาทครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ ก็พอได้เวียกได้การในงานอยู่เด็กสดๆน้อย นี่ครับเนาะ <coughs> ไอคอก ไอแคก ไอกระดักกระดัก I love you ครับผม โอ้ย ห่างไง นี่ครับผม ผู้สาวสาวน้อยกัน หมู่เจ้าได้ข้อยไปเป็นสามี เป็นแฟน โอ้ บ่จักบอกหยังมากมาย ตื่นขึ้นมาหน้าที่หมู่เจ้าคือล้างหน้าไก่อย่างเดียว โอ้ย ห่างเลยเนาะ นี่ครับผม หาอยากหากินข้อยจัดการเด้ หมู่เจ้ามีหน้าที่ฆ่าของ บ่แม่น บ่แม่นฆ่าของมาแล้วผมไปชวนเนาะ นี่ครับผม หน้าที่เจ้าบ่มีหยังครับ นั่งขาขึ้นห้าง ทาลิปโกโก้ นั่งเปยผมเด้อเว้ย เฮ็ดตัวเป็นสีแซ่บคือกันกับพ่อครับ นี่ครับ ต่อไปกัน ว่าสิแกงเห็ดปวกน้อยกินแซ่บๆ สิคือหมู่เจ้าว่าเนาะ ว่าคือเด้ โดนๆ นานๆ กินเทื่อครับผมเนาะ ผมว่าเด็ดอยู่เนาะ แล้วผมสิเอาไงซะ คันผมบ่มีติดภารกิจอิหยังนะ ดูภารกิจนะ มันคักเป็นแน่เนาะ นี่ครับผม ผมสิแกงเห็ด แกงใส่หม้อหุงข้าวครับเนาะ นี่ครับ บ่ต้องเว้าหยังมากมายครับ ผมขี้คร้านดังไฟผมนี่แหละ แกงใส่หม้อหุงข้าวกินเห็ดปวกน้อยครับ นี่ แกงแล้วเฮาก็แกงเห็ดน้อยปุ๊บ เป็นสูตรใหม่ครับนี่ ถิ่มแม่เป้งลงจักหน่อย ปุ๊บ กลมกลมกล่อมครับนี่ล่ะ ไข่มดแดงเนี่ย จิไปขายเท่านั้นเนาะ <laughs> ขีดละ 30 บาท ผมก็ขาย 20 บาทแล้วมัน ทำให้คุณแตนครับ คุณแตน ว้าย คุณแตนเนี่ยเนาะ คุณแตน คุณแตน <laughs> ต่ออย่างเดียว <laughs> รักนะหยอกหยอกครับผมเนี่ยครับ โอ้เนาะ สามอย่างรวมกัน สามอย่างมานะ สามอย่างรวมกันจะเป็นสามเหลือง โอ้ ไม่ใช่สามเหลืองนี่ มันเป็นสามเกลอครับผมนี่แหละ โอเคครับผม โอ้ ผมบอกผมเมื่อยเนาะ ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ มันสิตายเลยคนเนาะ เฮ็ดตั้งอยากตั้งงานแล้วเนาะ เป็นแล้ว แล้วว่าที่คือดูดีเนาะ โอเคครับผม สวัสดีไปกันเนี่ย ผม <laughs> ห่างเลย